เออนี่หมวกอยู่นี่เราก็หาหมวก
นี่
นี่
เดี๋ยวไหม อะไรเนี่ย
เห็น
ไม่เห็นหรอ
สวัสดีค่ะ นินจาห้าสิบหกค่ะลูกค้า กางเกง ผู้หญิง โพลี่ เย็นปะ ร้อน กางเกง สแลกโพลี่ทำงานหญิงค่ะ อะไรมาเนี่ย เป็นงานญี่ปุ่นร้อยกิโลนะคะลูกค้างานญี่ปุ่นร้อยโลนะเดี๋ยวส้มรีวิวให้ดูนะคะว่าสไตล์งานออกประมาณไหนนะอันนี้ราคา ราคาถูกๆนะ ถูกไหมถูกนะถูกๆถ้าเทียบกับป้ายอื่นอันนี้ถูกนะลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูกัน ทำไมเราไม่ แกะให้มันเสร็จก่อนแล้วค่อยขึ้นไลฟ์ ไปเลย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 โซเลยจ้าโซเลยจ้า เวลาน้อยบันไกล อือหือดูทรงแล้ว หนาวหนาวเลยดูทรงแล้วหนาว เป็นงานญี่ปุ่นหนึ่งร้อยกิโลนะคะลูกค้างานญี่ปุ่นหนึ่งร้อยกิโลนะ อ่ะ ก๋วยเตี๋ยววะ <laughs> เมื่อแล้วนะ
จับ จับจับ
แต่จะดัง เอาโชว์เลยสิจ้ารออะไรโชว์เลยจ้ามีทั้งกางเกงเอวยืดแล้วก็กางเกงเอวฟิกนะคะลูกค้างานเขาจะคละเลยนะคละแบบคละไซส์นะคะ คละแบบคละไซส์ ทั้งเอวโอ้โหแล้วดูใกล้ขนาดนั้นเขาจะมองเห็นไหมเนี่ยคุณ โอ้แล้วป้ายนี้บังบังหน้าผมด้วย เอาขึ้นอีกหน่อยสิเอาอันนี้ขึ้นอีกนึงนิดนึง มุมนี้เหรอมุมเสยนี่เหรออ่ะนี่ลูกค้า รีวิวแล้วนะรีวิวแล้วนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ให้เอา อันนี้ขึ้นอีกนิดนึง
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หมุนตรงนี้หมุนตรงนี้ อืม นี่ลูกค้า แบรนด์นะเดี๋ยวดูแบรนด์ให้นะคะ ดูแบรนด์ให้นะ นี่อะไรวิสวิสโอ้อย่างสูง โอ้สูงมากเอออ่ะนี่ นี่ค่ะลูกค้า ได้ยินเสียงชัดภาพชัดนะ เป็นกางเกง สแล็กโพลีทำงานหญิงนะคะ สแล็กโพลีทำงานหญิงนะ นี่ มีทั้งเอวยืดแล้วก็เอวฟิกนะคะ เอวยืดเอวฟิกนะ นี่ เป็นเอวไม่ยืดนะ ก็คือเอวไม่ยืดก็มีนะคะ ลูกค้า อืม นี่โหเอวแน่นมาก ลายลาย ลายลาย อืม อืม นี่ ลูกค้า คละสีคละไซส์ คละแบบทำไมนะมันนิ่งไปอ่ะ อ่ะอัดพีชก็มีค่ะผู้ขายยาวเวอร์ตัวนี้ ขายยาวเวอร์ เป็นงานญี่ปุ่นร้อยกิโลนะคะ ลูกค้า ของเพิ่งเข้าเลย อันนี้ จี ยู ค่ะ อันนี้ จี ยู
ยังร้อนอยู่
ถ้ารีดแล้วมันก็จะแบบ มันก็จะคลายตัวขึ้นมาอีกหน่อยนะ คลายตัวขึ้นมาอีกหน่อยนะลูกค้า อันนี้ อันนี้เอลฟิกนะคะ มีทั้งแบบซิปแล้วก็แบบยืดนะคะ นี่ นี่ค่ะ อ่า ลายลายอุ๊ย ลืมคัดถ่ายรูป ลืมคัดไปถ่ายรูป เอาไหนถ่ายรูปอ่ะ นี่ เอวยืด เอวเด้งอย่างนี้ก็มีนะคะ อ่า สแล็ก สแล็ก ผ้ายืด ผ้าโพลีนะคะ เอว คละไซส์นะลูกค้า อันนี้ต้องคลี่ขึ้นมาหน่อยขามันจะได้อันนี้นะลูกค้า อืม แล้วก็มีทรงแบบว่าทรง free size อย่างนี้นะ ข้างหลังเป็น smock ข้างหน้าเป็นซิปนะคะ ลูกค้า นี่ มีผ้าร่องค่ะ อุ้ยใหม่มาก ใหม่มาก นี่ ผ้าร่องนะคะ พรุ่งนี้กรุงเทพปริมณฑลใครจะเข้ารับมาได้เลยนะ ลูกค้า วันแรงงานนะ นี่อะไร มีเอี้ยมเหรอ มีเอี้ยมปน เออ มีเอี้ยมปนมาด้วยเหรอ กี่ตัวแล้วนี่ เอี้ยมปนมาหลาย กี่ตัวแล้ว มีเอี้ยมปนมาบ้างนะลูกค้า อ่านี่ คลาสสี่นะคะ งานคลาสสี่นะ เอาโกยจิเนียจิม นี่
ใช่ไหม
มีเอวยืด เอวไม่ยืดนะคะ อืม คละรวมผ้านี่ผ้าเด้งโหนี่ แบบว่า อืม ลูกค้าสไตล์งานนะ เดี๋ยวส้มให้ดูสไตล์งานเขาก็จะประมาณนี้นะคะ อืม เอ็นแน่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  อะไรเออ ทรงทำงานทรงทำงาน อ่ะมีทั้งเอวยืดอย่างนี้ด้วยนะคละนะลูกค้า คละแบบนะคะ คละเอวยืดไม่ยืดนะคะ อืม ขาลายจ้ะขาลาย มีอัดพีชด้วย มีอัดพีชด้วยจ้า ตอนถ่ายรูปเราก็จะแบบว่าถ่ายหลายๆแบบนะลูกค้า นี่ แบบลาย อันนี้คล้ายๆคูลอดเลย อืม อันนี้เป็นเหมือนเอี้ยมอ่ะ อืมอันนี้เป็นเหมือนเอี้ยมนะลูกค้า เออเราใส่ได้นะเนี่ย ทำไมทีวีมันเป็นอย่างนั้นนะนี่ลูกค้า มีเอี้ยมอย่างนี้ด้วยลูกค้านี่ กี้มีกี่ตัวเอี้ยม ต้องมาถ่ายรูปด้วย อืม สี อ้าวมีลักกิ้งมาด้วยเหรอ นี่ค่ะ อืม คลาไซส์นะ ผ้ายืดผ้าไม่ยืดนะคะลูกค้า งานสีอุ้ย ดูสี สีสัน colorful wow อืม นี่ค่ะ อืม เห็นชัดไหมลูกค้า ลายลาย ลายค่ะ นี่ ส้มให้ราคาโปรนะลูกค้ามีไม่เยอะนะคะมีแค่สิบลูกนะมีแค่สิบลูกนะคะ งานจะออกสไตล์นี้นะมีทั้งเอวยืดแล้วก็เอวไม่ยืดคละรวมผ้ามีผ้าโพลีผ้าสแลกนะคะแล้วก็มีพวกผ้าล่องชีฟองคละลายไม่ลายนะคะลูกค้า เอ่อพวกเอวยืดอ่ะ <laughs> มึงหัวเราะอะไรเนี่ยแล้วก็มีพวกเอี้ยมอย่างนี้ปนมาด้วยนะเป็นเอี้ยมนะคะลูกค้าแต่เอี้ยมเขาสวยนะ นี่ งานตำหนิเปื้อนเสียมียังตายยังยืดมีนะคะมีนะ นี่นี่อันนี้ก็คืออันนี้แบบเอวไม่ยืดนะคะแบบเอวไม่ยืดก็มีนะคะ ส้มเซลให้นะลูกค้านี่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  เอาไปเลยเอาไปเลยยังยืดด้วย ปกติปกติห้าพันห้านะคะลูกค้าปกติห้าพันห้าส้มจะขายสี่พันเก้านะคะ สี่พันเก้าไปเลย รอรีด สี่พันเก้า
อยู่ในส่วน
รับรีดนะคะรับรีดเออมันต้องมีหางเครื่องไงนี่มีผ้าอย่างนี้ด้วยนะ อืมตบมือตบมือสิคะรออะไร
ไปดูไป
อุ้ยนี้สวยขากระดิ่งด้วย ขากระดงกระดิ่ง มีคนท้องนี่รีวิวทุกอันเลย ทางเอวยืดเอวไม่ยืดนะ คลาสสีนะลูกค้า
เยอะมีสิบตอน สิบขั้นแรกก็เลยสี่พันเก้า
อืม <laughs> ลายลายลายนี่ลูกค้านี่คล้ายๆคูลอตเลยนะ สี่พันเก้าร้อย ค่ะปกตินะปกติ ห้าพันห้าร้อย ค่ะปกติ ห้าพันห้าร้อย ส้มให้ สี่พันเก้า ร้อย นะคะ รีดตัวละสามบาท รีดตัวละสามบาทมีเอี้ยมอย่างนี้ปนด้วยนะลูกค้านี่เอี้ยม
ด่วนด่วนด่วน
น่ารักน่ารักด่วนจำนวนจำกัด อุ้ยนี่สวย ดูคล้ายๆคูลอตเหมือนกันนะตัวนี้เออนี่
เรานิยม
อืม
นี่เขาที่กัน
อันนี้ขาจ้ำค่ะขาจ้ำ อืม เออมีเอี้ยมเอี้ยมนี้ จี ยู นะคะลูกค้าของ จี ยู นะมันใส่ตรงนี้หรือว่าใส่ตรงนี้วะ น่ารักนะเนี่ยดูลูกค้า จี ยู จี ยู อืม นี่มีผ้าร่องผ้าร่องนี้ก็ จี ยู ค่ะนี่ จี ยู ค่ะ เห็นแบรนด์บ้างไหมเนี่ยเก๋อันนี้ผ้าอ่าผ้าลีนินค่ะ ผ้าลีนินก็จะยับยับหน่อยนะลูกค้า เอวยืด elastic elastic ผ้า cotton ค่ะ ผ้า cotton ค่ะ เอวยืดค่ะ อัดพีทอัดพีทอัดพีทอุ้ยสวยดูอุ้ยยาวด้วยเนี่ยที่จริงมันต้องอยู่ในหมวดคูลอตนะเนี่ย นี่ลูกค้าดูอัดพีทนะคะ ดอกดอกขอดูดอกดอกสีม่วงหน่อยสีม่วง
ไป
นิโกแอนค่ะ นิโกแอนนะคะตัวนี้นิโกแอน นิโกแอนนี่อันนี้ อ่าโพลีเอสเตอร์ค่ะอันนี้ออกแนว cargo จ้ะเป็นแบบผ้าล่มผ้าล่มโพลีเอสเตอร์
ก็สอบเขานะในนั้นขายดีๆอ่ะ
ฮะ อะไร
ที่อะไรบอกว่าผู้หลอด
แอล พี แอล พี อ๋อกระสอบขาวเหรอ ใช่เหรอ ดาวยิ้มหรือเปล่า เอส แอล เอส เอ็มพี
มีรองเท้าผู้หลอดแน่
อะไรใช่ไหม เหรอ มีด้วยเหรอ
ที่ว่าขายหมดแล้วตอนนั้นที่ว่าถามมาดี
มาดูกัน นี่ ไม่รู้ไม่รู้กันเนี่ย พูดอะไรไม่รู้เลย
คนไหนไม่หมดอ่ะ
อืม นี่ งานคละคละคละนะลูกค้า โอ้ยไฮนาสิงแอร์จอเค ปอน นี่อัดปีดอัดปีดจะอัดปีด <laughs> ซาตีนก็มีนะซาตีน <laughs> เอลฟิกเอลสูงค่ะนี่เอลฟิกเอลสูงค่ะ ซาตีนค่ะซาตีน
ที่ เกมไม่รู้
ฮะ
มีเกมไม่รู้ เก็บได้ป่ะ
เอลฟิกเอลฟิกเอลสูง ตอนนั้นมีคนถามหาแต่เอลสูงนะ เอวยืดค่ะอันนี้กระโปรงเหรอเนี่ย อันนี้เป็นเหมือนคล้ายๆกางเกงกระโปรงนะคะ กาเซียค่ะกาเซีย เป็นกางเกงกระโปรงนะคะตัวนี้ สี่พันเก้าร้อย ค่ะลูกค้า สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ หรือเปล่า สี่พันเก้าร้อย เนาะ
พอแล้ว เก้าสิบหรอกอย่าทอน
เก้าสิบเออไม่ต้องถอนจะได้ไม่ต้องทอน กลมๆกลมๆเดี๋ยวลูกค้าบอกพี่คะขอกลมๆค่ะกลมๆก็ห้าพันจี
ถ้าโทรมาสิบช้าในรถได้เลยสี่พันเก้า
สี่พันเก้าค่ะลูกค้ารีดตัวละสามบาทอืม นี่ นี่อันนี้เป็นผ้าอะไรนะ
เดี๋ยวมีวันถามต่อไปรีวิวอะไรครับ
อันแนอีเลดานะแน่อันแนอีเล
เออ
อืม
ก็สายฟรี
โอ้ขายาวเวอร์ตัวนี้ลูกค้า
มีอะไร
แม่เสือแม่เสือ อ่ะมีเอี้ยมมีปนด้วยนะลูกค้า นี่ สไตล์งาน อย่างนี้แหละ
ก็เอาใจทำไปเราก็รู้แล้วแต่เกมเขาชอบแบบก็รอ แต่สต็อก เยอะ
เฮ้ยไอโจดูอันนี้ เอลฟิกเอลฟิกอันนี้ผ้าลีนินค่ะผ้าลีนิน
อยากกินเอากับอันนี้ แต่ว่าญี่ปุ่นมาแล้ว เอาชักต้มนะ ไม่ได้ว่าอะไร แต่อาทิตย์นะของใครคนก็
หน่วยจอเก้าสิบลูกนะ
โอ้
ก็แน่เลย
โห ไม่หมดเลย
สีขาว สีขาว ขาวสะอาด
ลองดูสิ ดีดีสิ ดี ไม่น่าเลยวางจบไปหน่อยหลุดโน้ตไป
ไก่เจตัวไหนเนี่ย
ว่าใจอะไร
ไซส์ M ไซส์ M natural natural
สู้สู้ไม่มีครับวันนี้ไม่ดูเล่นในโทรศัพท์
นิคิตะเหรอเออ
เออ ไม่มีเลย
ลูกชายไปไหนเนี่ย
สู้สู้สู้ สู้
สู้ๆนะ
ไม่มีเลยหลับป่า
อืม รู้ไหมก็กรีดการ์ดอยู่ ลายลายก็มีลูกค้านี่พริ้วพริ้วพริ้ว พริ้วพริ้ว
ผมเองก็ได้นะไม่ต้องดูตาแข็งก็ได้
พริ้วพริ้ว
มือกด ให้ความคิดเห็นเลย
มีอัดพีชด้วยอะดู
บอกให้ตัวให้ความคิดเห็นได้นะ
แบรนด์อะไรเนี่ย
เด็กหญิงขาแข็ง
ออลลี่โนโอลี่โอลี่ อ่ะอัดพีช อัดพีช มันรวมผ้าเลยนะคะ ลูกค้า อุ้ยนี่สวยขายาวเวอร์ อัดพีชสีช็อกโกแลต นี่คนเดียวกันแน่เลยว่ะอัดพีชสีเขียวขี้ม้า เขียวขี้ม้า อืม นี่ค่ะ สี่พันเก้าร้อยค่ะหนึ่งร้อยกิโลนะ ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ถึงไหม ถึงน่าจะถึงนะผ้ามันบางลูกค้า ประมาณนี่ Uniqlo ค่ะ ตัวนี้ Uniqlo เอวสูงนะ Uniqlo เอวสูง อืมมีซาตินด้วยซาติน อืมเอว ยางตัวที่เป็นยางยืดอ่ะ มันมียางตายบ้างนะลูกค้า อันนี้แจ้งก่อน มียางเสียยางตายบ้างนะ คละทรงนะ ส่วนใหญ่ดูแล้วก็เป็นเอวสูงนะคะลูกค้า สแลกโพลี ส่วนใหญ่เป็นเอวสูงนะ อืม อืม อ่ะ งานประมาณนี้นะลูกค้ารหัสเอ่ออะไรนะนินจาห้าหกนะคะ งานกางเกงหญิงนะสแลกโพลีทำงานลำลองหญิงนะมันจะรวมผ้าแล้วมันก็จะมีพวกเอี้ยมอย่างนี้ปนไปด้วยนะไอ้ก้อนรีวิวอะค่ะ ก้อนอื่นก็น่าจะออกสไตล์ประมาณนี้แหละ อันนี้ จี ยู นะลูกค้าเป็นเอี้ยมนะ สวยนะเนี่ย
สวยนะเนี่ย
เออ นี่ นี่ เป็น จี ยู นะคะ สวย นี่ เป็นไง เออ มีซาตินนะคะ มีซาตินพริ้วๆไปทะเล เออ ใครจะเอา มีสิบก้อนเท่านั้น
ด่วนๆเลย
ด่วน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  สี่พันเก้า นี่ โอ้โห อัดปี๊ด อัดปี๊ดจ้ะ อัดพีด อัดพีด นี่ดู
ต่อไปอะไร
อืม โอเค ประมาณนี้นะคะ ลูกค้า สวัสดีค่ะ
ไปต่อไม่ไหว